เอ็มันโดน
เออ
ไอ้จี้ดูไหน
ที่อยู่ไหน
ไอ้จี้ดูนี่ดูนี่
ไหน
นี่ดูนี่
ไหน
นี่
ระวังตกนะคะ ไปโรงเรียนสนุกไหม ณณาค่ะไปโรงเรียนสนุกไหมคะ
ดูน้องดู
สวัสดีจ้า ช่องณณาแฟมิลี่จ้า นอนไฮนอนหน้าเฮานี่จ้า
แล้วก็มีหัวหมูนำ
จ้าแม่จะถ่าย FC เบิ่งอยู่ พอดีอันแม่ณณาได้โชคได้ลาภน้ำเจ้าที่จ้า เจ้าที่เพิ่นม่าน
ข้างล่างศูนย์เป็นเลขศูนย์
มาบอกจ้า
ข้างล่าง
กึ่งหลับกึ่งตื่นสิฝันกะแมนสิบ่แมนกะสิฝันกะบ่แมนสิตื่นกะบ่แมนจ้ะ
เป็นเลขศูนย์ แม่ข้างล่าง
ได้สามโตตรงกะเลยอัน ไหว้หัวหมูถวายหัวหมูจ้ะเพราะว่าเคยบนไว้น้องที่น้องที่หลบสิลูก เคยบนเจ้าที่ไว้ว่าคันถือสามตัวตรง สิถวายหัวหมูจ้ะ นี่จะฟันได้อัน ฟันได้861จ้ะซื้อลอตเตอรี่ผัด ข้างหน้าบ่ถือ <laughs> ไปออกอยู่ขอนแก่น <laughs> ไปได้อันรางวัลที่หนึ่งไปอยู่ขอนแก่น ก็เลยถวายหัวหมูเจ้าที่จ้ะบ่ได้ถวายหมู่ว่านอันญาติเพิ่นว่าเป็นวันพระเพิ่นว่า วันนี้ก็เลยจุดขอใหม่ จุดขอใหม่ที่จริงแล้วน่ะเพิ่นธูปทั้งนี้เพิ่นไล่ตั้งเพิ่นอัน998ด้วยจ้ะแต่ว่านี่พอเพิ่นตกลงมาเพิ่นละกลับหัวมาทางนี้จ้ะ นี่ที่จริงแล้วธูปอยู่ธูปเพิ่นตั้งอยู่ทางนี้จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะ
อาชีทำอะไร
รบกวนท่านเจ้าที่ <laughs> นี่จ้ะพอกลับหัวคือว่าแล้วเนาะจ้ะเก้ากับหกมันเป็นตัวเดียวกัน กลับขึ้นกลับลงมันก็เป็นตัวเดียวเป็นหกกับเก้าได้ นี่จ้ะมีโชคสามตัวตรงไม่ได้ซื้อเลขหลายตัวซื้อสองตัว425กับ861จ้ะ เรียกมัน มาทายให้เบิ่งจ้ะถวาย เลยอันเพื่อได้โชคได้ลาภกับอัน ในธูปน่ะมัน98เนาะอีกตัวรางมันบ่ชัด98 68เป็นตัวเดียวกันละกะ แม่ณณาน่ะฝันได้ ฝันว่าขี่รถคันเก่ากะ952แต่ว่าเอาผัดรถผัดเอาหัวลงทางหน้านะ หัวลงข้างหน้าแฟนเพิ่นจะติดไว้88ทางหน้ารถน่ะ88บัดนี้825 852 952กับ425กับตัวเดียวกันละจ้ะ2หาข้างหลังเลขหลังจะเน้นเป็น2หาแต่ว่าเลขหน้าจะเป็น9เป็น8เป็น4จ้ะสามตัว แต่แม่ณณาก็ตาม2หามาตลอด เน้น25ณณา สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ นานานาเดียนาที
แม่
<laughs> แม่ยังลูก บรรยากาศยามแลงบ้านเฮา นอนไห้นอนนาบรรยากาศก็ดีดีเงียบเงียบสงบเงียบเหงา <laughs> เงียบเหงา
บ่ได้ยินเสียงรถเลยเหมือนกับ
ไม่ได้ยินเสียงรถเลยโอ้
บ่ได้ยินเสียงเหมือนกับกรุงเทพได้คนสบายอยู่พี่
บ้า
ได้
ไปโรงเรียนได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว หามือมื้อนี้วันศุกร์เนาะ
เราไปเหมือนกับไป
แรกๆก็หายอยู่น้องนานามื้อนี้บ่หายเลยบ่หายทั้งเช้าทั้งแลง
เนี่ยมือที่ได้ไปโรงเรียนบ่แม่
เอาน้องที่คือบ่ได้ถามคุณครู ที่บ่ได้ถามคุณครูบ่
พี่บ่ได้
ดูนางน้องนะ
คุณครูบ่ได้บอกบ่ลูก
บอก
เออเออเออ เออเออ
พี่นายเรียกมือใส่ตัวอย่างอ่ะเนี่ย
อ้าวมื้ออื่นวันเสาร์คุณครูว่าจังได
เออ
คุณครูว่าสิให้เรียนชดเชยแต่ว่า บ่เห็นบอกบ่ได้บอกน้องที่บ่
มือไปก่อนกันถ้าบ่ได้ไปโรงเรียน
คนสวยนั่งดีๆนะคะเดี๋ยวหมีจะออกนะคะ
หุบขาไว้
<laughs> นั่งดีหรือยังคะ นั่งดีหรือยังเอ่ย
หอยจุด
ไปโรงเรียนแล้วก็สบายเนี่ยจังน้อยกลางเว้น แรกๆก็ไห้เด้ไปโรงเรียนมือแรกมือสอง
ไป
ไห้ห้องกากๆบัดพอหลังๆมากอะ
โดดไป นั่น
อีนิดนึงเหมือนมือสุดท้ายมือนี้มือที่หาหอดบ่ไห้เลย
ไปหุ่นนะไปทั้งหุ่นไปทั้งหุ่นถอยไปถอยไป ให้น้องถอยไป
ฮ้อนค่ะอากาศฮ้อน
เออ
อยู่กาฬสินธุ์ฮ้อนแห้ง
ถอย
ขนาดเมื่อคืนฝนตกนั่นไฟดับ
นะมันสีของ
เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงผลยังอันตื่นยังมื้อเช้ามายังฮ้อนอยู่
ที่รอดที่รอด
โอ้ยเสียงดัง อ่ะบ๊ายบาย FC ก่อนค่ะบ๊ายบาย
ที่รอดที่รอด
บ๊ายบายค่ะนานาสวัสดีค่ะเร็ว ฝากติดตามน้องนานาหน่อยค่ะ
ขาพี่นาเดียเฮ็ดจ้า
หาโมงแรงน่ะยังแดดเปรียงๆอยู่
นะมันสีของเลือกโลก
นี่จ้ะ บ้านแม่นานาสิได้ถนนอันคอนกรีตแล้วเด้อจ้ะ
เอาให้มัน
บ่แม่นทางแดงแล้วรถเพิ่นมาเริ่มมาเกตมาเฮ็ดอันนี้แล้ว
สอง
เพิ่นสิเทคอนกรีต อีก บ่กี่มื้อดอกแต่ว่า เพิ่นเริ่มมาเกตแล้วบัดนี้โครงการสิ้นสุดในเดือนสิงหา ต่อไปก็สิบ่ได้เที่ยวทางแดงแล้วก็สิสำบายได้จักหน่อย สิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งหน้าบ้านดีใจค่ะมื้อนี้ นี่ รถกำลังมาเกตทาง กำลังมาปรับหน้าดินจ้ะ นี่จ้ะ บ้านแม่นานา จ้า เพิ่นกำลังมาเคลียร์หน้าดินเพิ่นสิเทคอนกรีตจ้ะ มีงบประมาณมา2.5 กิโลจ้ะจากหน้าผ่านหน้าบ้านแม่นานาอยู่ ดีใจจ้ะ สิบ่ได้เที่ยวลำบากทางแดงแล้ว